อยากเที่ยวต้องได้เที่ยว แต่ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตก่อนนะคะ ชาวแสงเดือนพาทัวร์ทุกๆท่าน วัคซีนพาสปอร์ตคืออะไร วัคซีนพาสปอร์ตคือ ใบรับรองของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 โดส 2 เข็ม หรือผู้ที่หายจากการป่วย หรือผู้ที่มีผลตรวจโควิด-19 เป็นลบนะคะ เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกของประเทศนั้นๆ รวมทั้งประเทศไทยเราด้วยค่ะ ก็ได้มีการออกมาตรการหนังสือเดินทาง หรือเรียกกันว่าวัคซีนท่องเที่ยว สมุดเล่มเหลืองนั่นเองค่ะ เอกสารในการเตรียมเพื่อจะขอวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ มี 2 กรณี กรณีแรกคือมาขอด้วยตัวเอง 1. หนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะคะ ที่มีอายุใช้งานเหลือมากกว่า 6 เดือน ฉบับจริงแล้วก็สำเนา พร้อมลงลายมือสำเนาถูกต้อง 2. บัตรประชาชน ฉบับจริงแล้วก็สำเนา พร้อมสำเนาถูกต้อง 3. ค่าใช้จ่ายในการออกเอกสารรับรอง 50 บาทต่อ 1 เล่ม 4. เอกสารรับรองได้รับการวัคซีนป้องกันโควิด-19 ของประเทศไทย ที่ยืนยันว่าบุคคลนั้นๆ ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ครบถ้วนแล้ว ฉบับตัวจริงแล้วก็สำเนาพร้อมกับเซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ กรณีที่ 2 มอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจดำเนินการแทน ในกรณีนี้จะต้องมีเอกสารหลักฐาน ทั้งในส่วนของผู้มอบอำนาจ ซึ่งเป็นเอกสารที่ต้องเตรียม เช่นเดียวกับการยื่นขอเอกสารรับรองด้วยตนเอง และต้องมีเอกสารของผู้รับมอบอำนาจด้วย ได้แก่ หนังสือมอบอำนาจฉบับตัวจริงนะคะ ต่อ1คน 1 ฉบับ บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สำเนาพร้อมลงลายมือถูกต้อง กรณีเอกสารไม่ครบถ้วน ไม่ถูกต้อง หรือไม่ได้เตรียมเอกสารสำเนามา ไม่สามารถออกเอกสารรับรองให้ได้นะคะ
เอาไปที่ตึกนี้ค่ะ
ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมา แสงเดือนได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะต้องไปขอเอกสารวัคซีนพาสปอร์ต
ขอวัคซีนพาสปอร์ต ก็
หรือว่าวัคซีนเล่มเหลืองนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ที่ตึก OPD ชั้น 5 นะคะ
สอบถามที่นี่นะคะ
ชั้น 5 ค่ะ Fifth floor.
ที่ชั้น 5 นะคะ ตึก OPD แสงเดือนมาทำวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ เวลาเปิดทำการนะคะ 8 โมงถึงบ่าย 3 แล้วก็มีเวลาพักเที่ยงนะคะ นี่นะคะ พอมาถึงปุ๊บนะคะ เราก็จะมารับบัตรคิวนะคะ มารับบัตรคิว แล้วก็มากรอกเอกสาร เป็นกรอกเอกสาร แบบขอรับวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ก็จะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมี จุดแรก จุดที่2 จุดที่3ทำอะไรนะคะ
สามารถโทรติดตามได้ที่สองเบอร์นี้นะคะ
ไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะ
อันนี้ค่าธรรมเนียม50 บาท วันที่มารับอะค่ะรบกวนนำใบนี้มาด้วยนะคะ ค่ะส่วนใบเสร็จตัวจริงจะให้วันที่รับเล่ม
เอกสารเพื่อเอาไปทำคลิปแบ่งปันความรู้อะค่ะ
อันนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ นัดรับอีกทีคือวันที่2 ธันวานะคะ
ค่ะ
ระยะเวลาก็ 14 วันค่ะทำการโดยประมาณนะคะ
ค่ะ
ถ้าได้เล่มก่อนทางเจ้าหน้าที่ก็จะโทรไป
ค่ะ
confirm ก่อน แต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่โทรไปอะค่ะ ก็คุณพี่ยังไม่ต้องมาเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่มมาแล้วเล่มมันยังไม่ออกอะค่ะ คุณพี่จะเสียเวลามา
ค่ะ แล้วคำว่าเล่มยังไม่มานี่คือแสดงว่าไม่ได้ออกอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องรอถ้าผู้อำนวยการเซ็น
อ๋อแต่หมายถึงว่าเล่มออกอยู่ที่โคราชเรา
ใช่ค่ะเล่มออกที่นี่
อ๋อขออนุญาตชมได้ไหมคะว่าหน้าตาฉบับจริงเป็นแบบไหนอะค่ะยังไม่เคยเห็นนะคะอยู่ได้กี่ปีคะ
ได้ ได้ อันนี้อยู่ได้ตลอดเลยค่ะ ตลอดเลย ใช้ได้ตลอดเลย
อ๋อไม่มีวันหมดอายุใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าบูสเข็ม3มาแล้วสามารถเอามาลงได้ที่นี่นะคะ ฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
อ๋อเราก็เอามาสแตมป์ในที่นี่ได้เลยต้องรออีกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องรอ 14 วันเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> อีก14 วันอ๋อนี่คือเขาเรียกเป็นพาสปอร์ต
วัคซีนค่ะใช่ค่ะ
วัคซีนนะคะ มีค่าใช้จ่าย50 บาท
ใช่ค่ะ
ออกอยู่ที่โคราชของเรา
ใช่ค่ะ
ที่เดียวใช่ไหมคะ
ในโคราชมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวและเป็นส่วนของโรงพยาบาลเองหรือว่าเป็นหน่วยงานอื่นที่เข้ามาร่วมทำอะคะตรงนี้
อันนี้เป็นของร่วมด้วย สาธารณสุขค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วทีนี้หลังแสงเดือนเคยได้ยินนะคะว่า อย่าง บางประเทศเครื่องบิน แบบเราจะเดินทางต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนี้ยค่ะเห็นเขาลือมานะคะไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเขาบอกว่าวัคซีนบางตัวไม่สามารถนั่งเครื่องบินได้เป็นเรื่องจริงไหมคะ
ใช่ จริง ใช่แล้วแต่ประเทศด้วย ส่วน บางประเทศอาจจะไม่เอาซีโนแวค จะเอาแค่แอสตราหรือว่าอย่างอื่นที่ไม่ใช่ซีโนแวคอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วสมมุติว่าแสงเดือนจะเดินทางไปประเทศกอไก่ที่เขาบอกว่าของแสงเดือนฉีดซิโนฟาร์มมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ประเทศนั้นเขาบอกว่าเอ้ยต้องเป็นซีโนแวคนะสมมุตินะคะซีโนแวคนะนั่นก็คือแสงเดือนจะต้องมาฉีดตามที่แสงเดือนจะเข้าประเทศนั้นๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแสงเดือนมีแล้ว2 เข็มเงี้ยต้องมาฉีดเพิ่มอีกมีผลอะไรกับร่างกายไหมคะ
อันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะคะว่าฉันฉีดตัวนี้มาแล้วแล้วสามารถรับวัคซีนตัวนี้ได้ไหมภายในระยะเวลาเท่าไหร่อะค่ะต้องห่างกัน หนึ่งเข็มต้องห่างจากเข็มสองกี่อาทิตย์กี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเรียนถามอีกค่ะ
ค่ะ
อยาก มีวัคซีนตัวไหนที่ส่วนใหญ่แล้วเขาแบบฉีดแล้วเขาไม่ให้ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นซีโนแวค
ชื่อวัคซีนนั้น ซีโนแวคเหรอคะ
ใช่วัคซีนที่ฉีดไปแล้วเขาไม่ค่อยเอา
ซีโนแวคซีโนแวคเลยใช่ไหมคะเข็มหนึ่งซีโนแวคเข็มสองซีโนแวค
ใช่ ส่วนมากที่ต่างประเทศอย่างเช่นอังกฤษเขาก็จะไม่ค่อยรับซีโนแวค
อ๋อเป็นประเทศอังกฤษอ๋อแสดงว่าข่าวลือก็มีความจริงบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูล
ค่ะ
ค่ะตัวนี้แสงเดือนพอดีว่าจะขออนุญาตแบ่งปันคลิปนี้นะคะเอาให้แบบ เพื่อนๆคนอื่นเขาได้มีข้อมูลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
ฝากกดติดตามนะคะแสงเดือนทำช่อง YouTube ชื่อแสงเดือนพาทัวร์ค่ะ
เอาเลยค่ะกดเลยค่ะ
ก็แสงเดือนได้รับมานะคะเป็นบัตรนัดรับนะคะ วันนี้วันที่15 พฤศจิกายนนะคะเขานัดรับวันที่2 ธันวานะ เนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วกลับแล้วเจ้าหน้าที่น่ารักมากนะคะให้ข้อมูลได้น่ารักมากๆเลยนะคะ ชัดเจน ชั้น 5 OPD แสงเดือนจะมารับ ใบวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ อยู่ที่ชั้น 5 เวลาเปิดทำการนะคะ 8 โมงถึงบ่าย 3 พักเที่ยงถึงบ่ายโมงนอกและอำนวยการชั้น
ศูนย์ประสานงานวัคซีนพาสปอร์ตอาคารผู้ป่วย
5 ถึงแล้วค่ะ ขออนุญาตค่ะมารับเล่มค่ะ วันที่2 ธันวาค่ะชื่อแสงเดือนกลิ่นบัวค่ะโอเคตอนนี้เราได้รับเอกสารเป็นวัคซีนพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเล่มสีเหลืองส้มนะคะ มีค่าบริการ50 บาทนะ
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor.
เรียบร้อยแล้วค่ะ วัคซีนพาสปอร์ตนะคะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะจ๊ะ และนี่ก็คือ วัคซีนพาสปอร์ตของแสงเดือนเองค่ะเล่มสีเหลืองๆบางๆนะคะขนาดเท่ากับฝ่ามือ ด้านหน้าก็จะบ่งบอกว่าชื่อเราเลขที่พาสปอร์ต เล่มนี้ แล้วก็เลขบัตรประชาชนของเรานะคะ เปิดมาหน้าที่ 1 เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เอกสารรับรองสร้างภูมิคุ้มกัน หน้าถัดมา ก็จะบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็ เพศอะไรนะคะ สัญชาติอะไร นะ ตามรายละเอียดนี้เลย เข็มที่ 1 เข็มที่ 2 นะคะ แล้วก็ถ้าใครท่านใดนะคะที่ได้รับเข็มที่ 3 หรือที่ 4 ต่อมาเราก็สามารถ ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อทำการอัปเดตข้อมูลได้นะคะ แต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 14 วัน ในการดำเนินการแต่ละครั้ง เนี่ยค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเล่มนะ 50 บาทค่ะ อยู่ได้ตลอดชีพเลยนะ เจ้าหน้าที่ว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เนี่ยค่ะ เตรียมไปเที่ยวกันแล้วค่ะ